Thank <laughs> you. 아랑스마 점보토 아바가와. Adi Pano Bhagavato Savaka Sangko Sukhati Bhagavato Savaka Sangkang Namami Sangkang Namami Yang memakho mayang bhagavantang saranang kata Disa Bapak Cita Yono Bhagavasata Yasa Jamayang Bhagavato Tembang Ime sakari hitang pakawantang sa tambang sa sao ka sangkang api pu chaya ma Anara nita pakawato harangato sama Amu ta bakaawato arang ngatua semma sembut kakak Tang ko pana bakawanang hewang ka laat Giti sad apu kato I ti bisa bakau ahang

Ota wara hanta warata dikurna niyuto, Ota piana karuna yisama kataka, Ote siyo sucinakang kamarawasuro, Wanam tamranang sirasini endang. วัวตัวยัวสาปะปานิอังสารนังชีวะมุตมังอาตมานุสธิตานังวันนามิทังสิเรนังวัวตาสาหาสมิดาสัวตัวเมสามิกิสรวะวตัุาสพตจ เอกาถาใจกัสสเมโพธัสสาดิอาเณมิสารีรันชีวิตันจิตังปาลันโตหังจริสามิโพธะเสวาสุโภทิตัง

ยุคมานประกาศธรรมยังโพธิธรรมอุปิธานการันตริสมุติทุมมุติอนวยังธัมมานุสสตินยังกะโรมะเสโสภาคาโต Sāne teko ākāli ko e hīpāsi ko Ko pāna iko pācātāṅve nītāpo vinyo hi Ānnamayāṃ saṅkātamā bhikītīṅ

And my young tung sung kha nụ sati na young karo marsim. So bati bano bakawa to saka sanko boti bano bakawa to ยายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีเอติปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยาทิรังจัตตาริปุริสายุคาิอัตถะปุริสสุคาเอสะวะโสาวกะสังโฆ A-hu-na-i-o, dak ti an cha li ka Dak-ti-na-i-o, ke ta ngo ka yang sa ng ki ti ng ka ro ma si m sa ram so pa ti pa ti pu na Bhava bhito hariya bhukara sangkasito si la di samma pawa asya kaya kito vanna man ang susutang sang koyosapani nang sadanang kewa mutamang.

Saliran silakan kita, panantuan calis kami, sang kaso patipan nacang, nati me saranan anyang, sang sang kurniakan

Sangat sama dini Amita Sangkutan terjasa pahatut terjaman Mara Tiré Kamabiru kita Saparatin kodamka Kawakama Kamatai akangkan kesutan นิหาราคิริงกัจจวรังอาติมาตภูตังดาวาคิจักกามสเนยมรุนันตังเมตังบุเสกาวิชนาชิกวามุหินทวตันเดมอวัตุเตชยมังกาลานิอุกิตตาตากรรมติหาตสุตารุนันตังภาวัน จนาปทังกุลิงาละวันทางมีเทียติสังกระตรรมนวนิเกาวามุหินตัวกันเตนจะสามภาวะตุเตียยมังกาานิกาตวานกาตรรุสาทายวคําิธิยาณิยะตัวเจอจารย์กายมัจเฉสันนโสมวิินาิตวามุนิ อันเทจะสาภาวะตุเตสยามังอาทานิสัตตังวิหายะมัติสัตตตะวะตะเกตุงวาทาปิรัวปิตัมมนังมาิหันทภูตังปัญญาปะิปะะลิโตติตวามุนิโตตัญเญจะสาภวตุเตสยมังานิเ ອະວະຈາກັງວິໂພຕັງມະເຫດເຖິງຕົວເນນະເທລະປຸຈຈະເນທັມມາໄປອັນຕົວຫິນທຸປະເທມສະວິທີນາຈິນະວາມຸຫິ คฬานิสุขังอะเทติุจังเตนสุขะตะนะสังขัมมันนิสุวะวิสุทธิเมนจประกานังงานะนคะเทนะวิชินาธิกะวามินทตันติมภาวตุเตชยมังขะลานิเอตาปิุชยมังขะรหั กายေ лось, ာปาตันโญสิมณิต <potato eneca>: ิเะเยวะกันเถยกวานะเนปิติตาสิโตปาทวานิโมฆังสุขังอติกมยะโรสัพัญโญอังฆะกุณิกวนาโิกายะานินังุตวาปารณีสะปะปัตโตสัมโพ มังเจเตนะสาตวัดเจนาวุตเตเจมังเจอันตัวพอิยามัวเลียสักยานังกันจิวะกนเอวังเกี่ยวตัวง้อยเกี่ยนสุเกี่ยมังกาเลหยปราชิตปันนังเกียสิเสกเรียบิสิกี pada inang kaya kamang waja kamang pada inang pada manu kamang bani tite pada inang pada nikat tawan lapan dapi pada ini nama yang hati tak pada wekana pada ang pada maya apa jauh kita wayang di warang pariputan Anggawa diwasita sapa kita tayang Buona sapa kita tayang Angsamakasa ยาวริวาหิลูสวินนภาทิ่นราธิบดีธรรมอาจัมยายาปัญเวกิทอายุบินยาปาตัวปาริตุตโตสุนีวาทวายานณมาทายาณมันตานายานาวิปุตานายมยาวริวายิมัสกายาสติยาปาณ อิยามะจังยานุกัมพะยาทีเอพิยพุรานัมสะวิระนังปะเพมิญฆามิ Senang balik utang Yang nyawa dewasi Tasa bagi kata ayah Purnas Tasa pasiring Tasa pasambah Tasa bagi kata ayah Nyawa dewasi Tasa Adi sana nana kang, adi maya panca wekita wajokila apa ya pati parama. ไยังปินาปัจเวคนาปาทังปนามาสีมชาดาดามัวมีเรามีความเกะเป็นธรรมดายาติงานาทิทวนล่วงความเกะไปไม่ได้เฮียทิ่ธรรมัวมีเรามีความเกะไปเห็นธรรมดา วายาตินานาติตัวล้วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมวามีเรามีความกายเป็นธรรมชาติมารณ์ทินานติตัวล้วงความกายไปไม่ได้สาเพียิเมปิียหิมนาเพีินานาวาบุวินาวาวา เราจะลาวิมิตังทางหรือว่าจะพักพักจากของรักของจะเลื่อนใจทั้งหลายทั้งปวงการมาสะร์ตนี้เรามีกรรมเป็นของของตนการมทายะรวมเป็นผู้รับผลของกรรมกามมโยนี เท uhh ีนผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิดกรรมมาความตัวเป็นผู้มีกรรมเป็นเบาพันกรรมมาปฏิสารนวเป็นผู้มีกรรมเป็นจีพขึ้นหันสยยังกรรมั่งตฤศานิมราจะคำนั่งอันใดไว้อริยนางวาปะปะกันวา ดีหรือชั่วราสาดายาตัววิสามียาเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นเอวังลงมีนยากพินามุจเบกิตรังราหทั้งหลายควรมิจารนาเนือเมื่อยางราวิสต์าสตงมายกรรควรอาวิรา มาลาตาสัมภะทตัวมิกาันตัตรงอยากไปอาเลยานางวามาตังมาดีหรือชั่วอาสารายาพปวิสันตีจะเป็นผู้ละกุณหกรรมั้นภิมาปุญญกรรมเมนาวุปัจจายาคุุตกัลาจาริยุตวกาชา माता पिता च या तथा रोच मे मारा चूला वन्तानराभि च राममाराच इदा च लोकापाला च देवता या मोमिकामनुषा च मातता विरीषाभि च साका सुन्तु ञ जाते पान्पादेव होमताम् ये मीनापुजमेन मीणा उपणे पामम् सुरमेवा तान् उपादानचेदनाम् ये सन्तानेयनाथं माम् या वाणिपानतोम माम् นาสันตุสาภัยวะยาตาจาโตวะเวภเวหัวชุจิตังสติปัญญาสั่นเลโกวิริยมินามมาลาลาปันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยสุเมหัวตาลิปะวะโลนาโชะธัมโมนาโชวะรุตัมโม นาโตกเกตขพุทธัจสังโคนาโตเปรมังเอโจตามนุกาเวนานาโลกะสังบันตุมาโอบุญดีตั้งนี้แก่ผนดีดังปรถนาเอทานุปัจจาม เอกุศลซนริยาอันตัวงาได้ทางสมจงได้มมนุษย์สมบัตินิพพานละตาคารมนิพพานสุขสมบูรณ์ไม่เสจสมดั่งใจเทิอด้วยบุญนวาอุทิศขอนำชิงได้ดำเนินสู่กลางทางจะเดินในกองรรม สัจจนาคัมมาาโมยาปิปกาปิชาเป็แจ้งในสัจจาลุกมาคาแห่งนิพพานแมตตาโคกอยามีอกิเด